อาจจะ กูเงิบกับเกมเมนู โอเค เอ๊ะมันไงโหใจไม่ปิดเสียงเลยกูกูรีบกด new game เลยเหรอวะ เออนะ เมียนี่กูกูหลอนตั้งแต่เกมเมนูแล้วโอ้โหใครบอกผมพอดครับไม่กล้าเล่นแบบเปิดเสียงไม่กล้าเล่นคนเดียวอะไรเงี้ยเออคิดใหม่นะตอนนี้ภูมิคุ้มกันกูเยอะแล้ว นะฮะ ลืมบอกเลยเออมันไม่เป็นไรคนอ่านคนงูเออ อะไรเนี่ย ฮีสองพันอือหือสุดยอดสุดยอด มีฉากฟัดกับ Jeff the Killer ป่าวะเนี่ยเออ นะ โอ้โห enter กูต้องกด enter เพื่อเปิด ไม่โจไม่โจเดี๋ยวแป๊บ กูขอปรับในครึ่งจอได้ไหม นะ แป๊บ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 ไม่มีอะไรน่ากลัวหรอกครับจริงๆไม่มีอะไรน่ากลัวเลย นะฮะ เฮ้ย จะไปมีอะไรน่ากลัว ปะโถเอ้ย อือหือ อะไรอ่ะเมื่อกี้อะไรจักจักวงวง เฮ้ย โอ้โห อะไร ฮะ มันจะสื่ออะไร มันจะสื่ออะไรครับ โหยไม่ได้มีความน่ากลัวอะไรเลยนะ อะไรก็ไม่รู้ ไม่มีความน่ากลัวครับจริงๆนะฮะบ่องตรงเบย เบยด้วยเออ แฝงขัดหลังตกตกลงมา ตกลงมาอะไรดีตกลงมา ไปไปตายไปตาย อ้าว you going to die ตืดตืดตืด นะโถ ขี้ขี้ ขี้นะฮะอะไรเนี่ย เออเออกระสุนหมดอีกโอ้ย อะไรเนี่ย door is locked อะไรวะ หากุญแจที่ไหนอีกครับ ฮะกุญแจ What's this key? Where this key? อะไร หาได้มีความน่ากลัวไหม <laughs> ไม่ได้กินผมหรอกนะจริงๆบ่องตรงเบยเบย อะไร มันลำบากจนกูต้องกด enter แหละเออ มึงเข้าใจความลำบากไหมฮะกูต้อง ปล่อยมือออกจากเมาส์มาเพื่อกด enter นะ อี Jeff the Killer เลยโถ่เอ้ยใครบอกหลอน เห็นจะหลอนเลย หลอนตรงไหนไม่ทราบ เดี๋ยวมัน อาจจะซ่อนอยู่ในมุมประตูก็เป็นได้ ใช่ปะ ไม่ใช่ อะไรวะ อยู่ตรงไหนอะ เฮ้ย เฮ้ย กุญแจมึงอยู่ตรงไหนวะ ฮะ Where is the key?
Where is key กูเดินมายันที่แรกแล้วเนี่ย Where is key กุญแจอยู่ตรงไหน กุญแจ Where is key I want to find the key อะไรเนี่ยฮะ แขน เฮ้ย เลื่อยแม่งคมว่ะ ทะลุกำแพงได้สุดยอด เจ๋งเจ๋งรุ่นอะไรวะ <laughs> อืม อืม request the key เออ แล้ว แล้ว แล้วมันยังไง อะไรยังไง เฮ้ย โอ้โห step step แน่แน่แน่ step แล้วยังไง กดมั่วละ เออ ณ ที่เนี้ย บอกได้เลยอ่ะ อ่ะ กด C หมอบ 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 ต้องใช้เดี๋ยววะ เออเออเดี๋ยวเดี๋ยว กดปุ่ม question mark เพื่อกระโดด เออ แล้ว space bar ล่ะ เฮ้ย นี่มึงสร้างเกมมาผิดหลักนะเนี่ย เออ ผิดหลักเกมมือนะ อืม ผิดหลักแล้วนะจ๊ะ แล้วอะไรยังไง I don't know กูไม่เข้าใจ มันจะสื่ออะไรครับ เมื่อกี้ไฟ ไฟตกหรือ frame rate กูตกวะเมื่อกี้ แตะ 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 อะไร จากวงวง เฮ้ย อะไรของเขาก็ไม่รู้ อ่ะ เอาเปิดได้เฉย โอ้ กรรม จะมีอะไรรอกูอยู่ข้างหน้าไหม จะมีอะไรรอกูอยู่ไหม เฮ้ย อย่าหลอกหลอนกูด้วยเสียงดิ เออ อย่าหลอกหลอนกูด้วยเสียงเข้าใจป่ะ ใช่ป่ะ มันไม่เฟี้ยวอ่ะ เออ มันไม่เฟี้ยว แล้วกูเข้ามาในห้องนี้เพื่อ เพื่อสิ่งใดหรือท่าน จะกระโดดทีนึง กูก็ต้องเลื่อนมือมากด question mark เพื่อ เฮ้ย เก็บแก้วนะแดก อืม smell like chicken แล้วยังไง อะไรอ่ะ เออ มาตอนแรกเปิดไม่ได้ ตอนนี้เปิดได้เฉยเบย เฉยเบยนะฮะ เฉยเบย เฮ้ย เราไปอีกห้องนึงดิ ที่มันล็อก เอ้ย หลอกกูจะหล่อนตามกระสายไปถึงไหนฮะ โอ้ย มันไม่ได้น่ากลัวหรอกนะ จริงๆนะ ไม่น่ากลัว เออ อ่ะ เปิดได้แล้ว โอ้โห สุดยอด เจ๋ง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  ไลน์กูพร้อมครับ กูพร้อมแล้ว อือหือ ไม่กลัวละ กูชิน นะ จุงเบย เกม complete เกมแรกใน channel ที่จบครับ จริงๆ บาย อีอี